เบนซ์ย้ำความพร้อมด้านรถยนต์ไฟฟ้า ประเดิมผลิต EQS ในไทยภายในสิ้นปีนี้ ว้าว ข่าวดีมากๆเลย เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง พบกับข่าวรอบโลก อี วี กับ Daily ev News นะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้ารอบโลก พบกับผมเวลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะ ทางบริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัดนะฮะ ได้มีการประกาศเดินหน้านโยบายนะฮะ ขับเคลื่อนตามบริษัทแม่หรือบริษัท Mercedes-Benz เอ จี นี่เองนะครับ ในการที่ว่าเขาจะเลิกขายรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปหรือรถน้ำมันนะในปี สองพันสามสิบ หรือในอีก เก้า ปีข้างหน้านะครับ พร้อมกับที่ผลักดันตัวเองขึ้นมานะ เป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเต็มตัวในทศวรรษนี้ ซึ่งล่าสุดนะฮะเราก็จะเห็นว่าบริษัทแม่เนี่ยเขาได้มีประกาศเปิดตัวแพลตฟอร์มสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าไป สาม แพลตฟอร์มด้วยกัน ซึ่งก็บอกว่าไอ้สามแพลตฟอร์มเนี่ยมันครอบคลุมกับเบนซ์ที่เขาผลิตมาทั้งหมดนะฮะ แพลตฟอร์มแรกก็คือเจ้าตัว เอ็ม บี เอ นะครับ ก็คือเป็นแพลตฟอร์มสำหรับรถไฟฟ้าพวกรถซีดานนะครับ พวก C-Class ทั่วไปนะครับ แล้วก็มีแวน อี เอ นะครับ ก็จะเป็นพวกรถที่มีขนาดใหญ่หน่อยนะ อย่างรถแวน รถ เอส ยู วี นะครับ อ่า พวกนี้ก็จะใช้แพลตฟอร์มนี้ แล้วก็อีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็คือเป็นพวกแพลตฟอร์มสำหรับรถ High Performance นะฮะ พวกชุดรถชุดแต่ง เอ เอ็ม จี นะครับ รถ เอส แอล เค รถสปอร์ตของเบนซ์ทั้งหลายนะ จะจะเป็นแพลตฟอร์ม เอ เอ็ม จี อี เอ ตัวนี้นะครับ ซึ่งอันนี้แหละฮะ ก็คือเห็นว่าเบนซ์เนี่ยก็พยายามปรับตัวมาสู่รถยนต์ไฟฟ้า ล่าสุดนะครับ นายมิสเตอร์โรลันโฟเกอร์นะครับ ประธานบริหาร Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัดเนี่ย เขาก็ได้กล่าวว่าในไทยเองก็ได้มีการเตรียมตัวในการผลิตรองรับสำหรับเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับอ่าเพราะเขาก็มีการพัฒนานะฮะตัวโรงงานเนี่ยในการรองรับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ามาอยู่แล้วนะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขามีการลงทุนสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่นะฮะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองห้าหกสอง แล้วนะครับ ก็ประมาณ สอง ปีที่แล้วนะครับ เขาเองเนี่ยเขาก็มองว่าเนี่ยของเดิมเนี่ยคือเขาเอามาใช้ในสำหรับรถ Plug-in Hybrid เนาะเราก็จะเห็นว่าเบนซ์เองเนี่ยเขาก็เอาเทคโนโลยี Plug-in Hybrid มาใช้ในกลุ่มรถ Luxury Car เป็นแรกๆเลยนะครับ ซึ่งไอ้แบตเตอรี่นี้ตรงนี้แหละเขาก็เลยมารองรับพวกกลุ่ม Plug-in Hybrid พวกนี้นะครับ พอรถยนต์ไฟฟ้ามาเนี่ยแบตเตอรี่มันตัวเดียวกันเพียงแต่ใช้เยอะขึ้น เขาก็เลยเอาตรงนี้มาต่อยอดนะครับ ซึ่งในปีปีนี้นะฮะต้องบอกว่าเขาก็บอกว่ามีข่าวดีนะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เราจะบอกว่าเฮ้ยเราจะมีการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าไอ้เจ้าตัว EQC เนี่ยแต่ว่าดีลนี้ก็ล่มไปก่อนนะครับ แต่ปีนี้เขาจะมีผลิตรถหรู สอง ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือเจ้าตัว เอส ยู วี หรูนะฮะ จี แอล เอส นะครับ และส่วนอีกตัวหนึ่งนะฮะแน่นอนครับนั่นก็คือเจ้าตัวรถยนต์ไฟฟ้านะ แต่รุ่นที่น่าที่เอามาผลิตเนี่ยต้องบอกว่าว้าวมากๆเลยก็คือเจ้าตัว EQS นี่เองนะครับ ซึ่ง EQS เนี่ยถ้าใครเห็นนะฮะต้องบอกว่าเป็นรถแบบโหเป็นแบบ S-Class อ่ะแล้วแบบเป็นไฟฟ้านะครับ หน้าจอนี่คือแบบเป็นดิจิตอลเป็นแผงเลยนะครับ ไอ้เจ้าตัว EQS เนี่ยนะฮะเขาเปิดตัวนะยนต์โฉมในโลกครั้งแรกเนี่ยช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับไอ้เจ้าตัว EQS นี้นะครับเขาบอกว่ามีทำออกมา สอง รุ่นด้วยกันนะที่จะผลิตในเมืองไทยนะครับ รุ่นแรกนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว EQS สี่ห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้จะมีแรงม้านะครับ มอเตอร์เนี่ยไฟฟ้าเนี่ยแรงม้าถึง สามร้อยสามสิบสาม แรงม้านะครับ พร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะฮะ เก้าสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะเป็นรุ่นท็อปนะฮะก็คือจะเป็น EQS ห้าแปดศูนย์ นะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยให้กำลังมากถึง ห้าร้อยยี่สิบสาม แรงม้า โห แรงมากนะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยลูกใหญ่นะ เกิน ร้อย กิโลวัตต์นะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์อาวนะครับ ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้นะพัฒนาผลิตบนแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า อี วี เอ นะ Electric Vehicle Architecture นะครับ ก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่ไม่ได้เอารถน้ำมันมาทำนะ เป็นแพลตฟอร์มที่สร้างสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยตรงนะครับ ฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่า โอ้โห รถคันนี้ออกมาเนี่ยสมรรถนะดีแน่นอนนะ พร้อมกับเทคโนโลยีที่มันอัดแน่นนะ เพราะวันนี้เราก็เริ่มเห็นต่างประเทศเขาเริ่มเอามารีวิวแล้วนะครับ เอามาทำทดลองแล้วเนาะเขาบอกว่าไอ้ตัวรุ่นใหญ่เนี่ยต่อหนึ่งการชาร์จเนี่ยวิ่งได้ถึงระยะทาง เจ็ดร้อย กิโลเมตรนะ ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับ แล้วก็เทคโนโลยีการชาร์จเนี่ยเขาบอกว่าชาร์จเนี่ย สิบห้า นาทีนะวิ่งได้ถึง สามร้อย กิโลเมตรนะครับ โอ้โห ใช้เทคโนโลยีดีมากนะครับ นอกเหนือจากตัวเทคโนโลยีรถไฟฟ้าเนี่ยที่จะเอามาเปิดตัวนะ เขาบอกว่าจะมีการปรับเปลี่ยนนะ เพราะเขารู้ว่ารถยนต์จะมาทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย ฉะนั้นรูปแบบการบริการเนี่ยอย่างศูนย์บริการเอง ศูนย์ที่ขายโชว์รูมเนี่ยก็จะกลายเป็นไม่ใช่โชว์รูมขายอย่างเดียว คุณสามารถซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวโชว์รูมเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่เอามาสร้างประสบการณ์ด้วยกันนะครับ รวมกระทั่งเขาทำแพลตฟอร์มที่เป็นดิจิตอลรองรับนะ พวกการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ การ service นะ ทุกอย่างจะเป็นบนดิจิตอลทั้งหมดนะครับ เพื่อจะเพิ่มเสริมความเป็น luxury ให้มากขึ้นเนาะ ซึ่งอันนี้ก็เห็นว่าเบนซ์เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะ เดี๋ยวก็ต้องมาดูว่าหลังจากที่เบนซ์เอาเจ้าตัวไฟฟ้ามาขายแล้วนะครับ การทำตลาดรูปลักษณ์โชว์รูมนะ การปรับตัวปรับเปลี่ยนบริการของเบนซ์จะเป็นยังไงหลังจากนี้นะ แต่น่าสนใจและน่าดีใจมากๆนะ ที่เอา EQS หรือรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาผลิตที่โรงงานประเทศไทยนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะ การที่เบนซ์เอาเจ้าตัว EQS มาผลิตประเทศไทยนะครับ ก็อยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามข่าวรอบโลก อี วี นะกับ Daily ev News นะครับ ที่เราจะมาอัปเดตข่าวเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าให้ฟังทุกวันนะครับ เจอกันในอัปเดตข่าว อี พี หน้านะครับ